สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ ยี่สิบสี่ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลาครับ สามโมงสิบห้านาทีนะครับ โดยประมาณมาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ โฟร์เมติกนะฮะ ก็เป็นเบนซ์ครับ S ยู วี นะครับ ตัวนี้ครับ โฟร์เมติกนะฮะรหัสครับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะครับ ก็คันนี้มาจากจังหวัดสิงห์บุรีครับนะเป็นคันที่สองครับสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนคันแรกเป็นคันนู้นนะฮะ จี แอล อี นะครับ สามร้อย ดี นะฮะ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันรถกันเลยครับ เลขกิโลเท่านี้ครับ นะ หนึ่งแสน เก้าพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ในรถเป็นแบบนี้นะครับ นะในรถแบบนี้ฮะ ก็เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของหน้าใช้จากป้ายแดงมาแล้วครับ เห็นบอกว่าใช้ดีนะครับ เพิ่งหมดประกันศูนย์นะ ก็เลยหาอู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็มีคนแนะนำมาครับ ให้มาหาอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ผมช่างปื๊ดนะฮะ ก็เดี๋ยวตรวจสอบกันไปครับ นี่ฮะ มีรอยเบาะถลอกนิดนึงนะแผลหนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ย หน้าซ้ายนะครับ ผู้โดยสาร นะเพิ่งเพิ่งสังเกตนะ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านเจ้าของรถดูด้วยเลยแล้วกัน นะว่ารถมีจุดบอดอย่างไรนะ ก็เดี๋ยวเข้ามาในรถครับ คันนี้มาด้วยอาการ ไฟโชว์นะฮะเบื้องต้นครับ นะไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับบางช่วง แต่ ลูกค้าได้โทรถามผมเมื่อหลายเดือนที่แล้วแล้วครับคันนี้ นะเพิ่งจะมีโอกาสได้มานะครับ ก็ไป หาอู่แห่งหนึ่งนะครับ ตอนแรกเข้าศูนย์ก่อนครับ ศูนย์ก็บอกไม่มีอะไรนะ พอไปเข้าอู่อีกอู่หนึ่งไม่ใช่อู่เบนซ์นะครับ เขาก็แจ้งว่าเป็น โอ ทู sensor นะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ซ่อมที่นั่นนะฮะทราบข้อมูลเบื้องต้นไว้นะ ก็เลยมาหาเรานะ ผมเลยแจ้งตามที่เขาพูดนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ นะนี่ฮะสตาร์ทแล้วนะครับวัดรอบ เครื่องยนต์นิ่งอยู่นะครับ เจ็ดร้อยรอบต่อนาทีนะครับนี่ฮะดวงนี้ครับ ไฟ engine ขึ้นดวงเดียวเลยนะครับ ก็มีเบรกมือกับ คลัตช์ belt นะฮะ นะส่วนน้ำมันนะครับ มาหาผมสามเม็ดนะฮะมีอยู่สามเม็ดแรก นะครับ อุณหภูมิ สามสิบสี่ องศานะครับ เวลา สิบห้าจุดหนึ่งแปด น นะฮะ ตามตัวเลขด้านล่างนะครับ ส่วนความร้อนนะครับ หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร เจ็ด เมตรนะครับ มาที่ เจ็ด เมตร นะก็ชี้ประมาณสัก เก้าสิบ องศาแล้วครับ นะครับ เจ็ด เมตรนะมีหมด เจ็ด เมตร นะครับ นี่ฮะ ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเราดำเนินการให้นะฮะ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องนิดนึงแล้วก็ไปถ่ายท่านดูนะ ว่า เครื่องยนต์เป็นตัวดีเซลนะครับ ก็ใช้กันทั่วประเทศนะครับในรุ่นนี้ แล้วก็อาการส่วนมากแล้วนะครับที่ผมเจอนะครับลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบ ดี พี เอฟ ครับกรองอนุภาพนะซึ่งมันจะตันนะฮะ แล้วก็แจ้งโค้ดขึ้นมาครับ นะก็ลูกชายท่านเจ้าของรถแจ้งว่าวิ่งไปเวลาวิ่งเร็วๆนะมีอาการ รู้สึกหน่วงเล็กเล็กน้อยหน่วงหน่วงนะหน่วงหน่วง พอดีผมถอดถอดฝาครอบออกแล้วนะครับหน้าเครื่องยนต์เป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะหกห้าหนึ่ง นะครับนะก็เราจากการที่เราได้ตรวจสอบตามสภาพ นะรถแสนกิโลครับถ้วนๆแสนเก้าพันโลนะก็ตีสักแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโล ก็สวยทั้งหมดเลยครับปลั๊กเปิ๊กไม่มีแตกไม่มีรอยดึงเลย หัวน็อตนี่ครับไม่มีรอยขันเลย นะสตรงสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยอยู่หมดครบครับ ตำแหน่งสายที่ควรยึดอยู่ก็อยู่ครบหมด หัวน็อตทุกอย่างไม่มีเลิกนะค่อนข้างรถ นะลูกค้าแจ้งตรงนะใช้จากป้ายแดงแน่นอนครับ มือหนึ่งเลย นะครับ ก็เราดูโดยรวมครับนะ เป็นการพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับนะส่วนอาการก็ที่ผมได้แจ้งคุณไปนะฮะ ก็เกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่า โอ ทู sensor ก็คงจะเกี่ยวพันกับกรอง ดี พี เอฟ แหละครับ นะซึ่งอยู่ด้านหลังนะฮะอยู่ด้านล่าง นะครับด้านบนจะเป็น catalytic converter นะฮะแล้วก็ถัดไปอีกลูกหนึ่งฮะ ก็เป็นหม้อของกรองอนุภาพนะฮะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดมันเต็มนะ การ ระบายเนี่ยไม่ไม่ได้ตามค่าที่กำหนดนะครับเซ็นเซอร์มันก็จะแจ้งนะครับนะเพราะมีเซ็นเซอร์ดักหัวดักท้ายอยู่นะครับ เพื่อรับทราบอุณหภูมิความร้อนนะครับการระบายความร้อนหรือการคายไอเสียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ที่ชอบเป็นกันนะก็คือเซ็นเซอร์ LiPo ครับตรงนี้ฮะ อันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เอา คอมเข้าไปจับนะเอาสตาร์เข้าไปจับอันนี้เรารถมาจอดเมื่อสักครู่ครับผมเลยแจ้งนำไปก่อนเลยว่า ส่วนมากแล้วนะถ้าเซ็นเซอร์ LiPo นี้ไม่เสื่อมนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกรองตัน นะครับเราต้องมีน้ำยาสลายคราบนะแล้วก็มีมีหลายขั้นตอนนะหนึ่งถอดออกมาล้าง นะครับ แล้วก็ใช้น้ำยานะช่วยสลายด้วยภายหลังแล้วก็ reset ระบบ สอง อาจจะต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ LiPo เสื่อมหรือเปล่าต้องดูว่ามันไฟมันโชว์เพราะอะไร นะครับ ส่วนบางคนน่ะเขาไม่ถอดกรองก็ได้แต่การล้างด้วยน้ำยามันอาจจะไม่ ไม่ละเอียดนัก นะครับ แล้วก็ออกออกน้อยคือไม่ไม่ การระบายไม่มีจำนวนมากนะคือไม่สะอาดไม่เกลี้ยงนั่นเองความหมาย แต่ถ้าเราถอดออกมาเนี่ยมีเครื่องมืออัดนะครับ ล้างนะโดยใช้เครื่องมือของมันนะครับเราจะสามารถ ล้างได้ค่อนข้างจะ โล่งกว่านะครับโล่งกว่าที่เราจะ ใส่น้ำยาไปคารถนะครับก็มีสองวิธีฮะส่วนมากถ้าอยู่ใน บี เอ็ม ที่ผมทำบ่อยๆนะครับ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า นะครับก็จะล้างในรถเลย นะถ้ามี ดี พี เอฟ ครับนะเราจะล้างในรถเลยครับ บี เอ็ม ก็น่าจะจบครับ ก็ใช้เวลารันเครื่อง ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีประมาณนี้ครับ แล้วก็วิ่งวิ่งรันนิดหน่อย ก็จะจบแต่ส่วนในเบนซ์เนี่ยส่วนมากอ่ะการใส่ลงไปตรงเนี้ยน้ำยาลงไปตรง เซ็นเซอร์ตรงเนี้ยส่วนมากไม่ค่อยจบ มันไม่ค่อยออกมากเพราะว่าในรุ่นเนี้ยผมเคยทำการบ้านมาไกลแล้วเหมือนกันนะมีการผ่าดูแล้ว นะเกี่ยวกับกองอนุภาพนะฮะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเซรามิก แล้วก็รวมๆเป็นก้อนกันอยู่ แล้วมันก็จะเป็นโพรงรูปทรงกลวยข้างในนะฮะบางคนไม่เคยรู้นะว่าข้างในคิดว่ามัน มันเป็นรูเหมือนรังผึ้งแล้วก็ยาวไปตลอดจริงๆแล้วมันเป็นรูปทรงกลวยครับ นะตรงปากทางเข้ามันจะใหญ่ พอเข้าไปอ่าด้านหลังแล้วรูมันจะแคบลงแคบลงเรื่อยๆเหมือนทรงกลวย อ่ะมันจะมีทรงกระบอกใช่ไหมฮะทรงกระบอกก็เหมือนกระบอกข้าวหลามเนี่ยเหมือนแก้วน้ำเนี่ยก็เรียกทรงกระบอกแต่ถ้ารูปทรงกลวยมันก็จะมุมป้านๆนะมุมแคบๆมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งกว้าง นะครับเหมือนตูดแก้วฮะอ่าตูดแก้วกินน้ำอ่ะ นะฮะตูดมันจะเล็กหน่อยส่วนปากแก้วใหญ่ปากแก้วกินน้ำมันจะใหญ่นะเขาเรียกว่า เนี่ยฮะกองอนุภาพ บี เอฟ จะเป็นออกแบบมาแบบนั้นเลย นะครับนะก็ต้องคนรู้นะครับนะก็ไม่เป็นไรครับ ลูกค้าผมเยอะนะรุ่นนี้นะ จี แอล ซี นะช่วงนี้ก็ห่างหายไปนิดนึง เดี๋ยวมีสระบุรีคันหนึ่งนะครับท่าลาน นัดไว้จะมาเปลี่ยน ของเหลวนะครับ สวิต เอ นะครับ นะก็เดี๋ยวเราได้ดูแลคันนี้ไปนะท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้นะครับ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง นะก็ผมสามารถดูแลได้นะครับก็จะบอกจุดบอดให้นะรุ่นนี้ส่วนมากแล้วลูกยางเพลาขับที่ล้อเนี่ยขาด นะครับถ้าเราไปศูนย์เนี่ยเขาจะยกเปลี่ยนยกเส้น หรือไปอู่ที่ไม่มีลูกยางเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยกเส้นประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาท เส้นละสี่หมื่นนะสองเส้นก็แปดหมื่นซ้ายขวาเพลาขับ เขาจะยกมาทั้งเพลาเลยครับ นะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะฮะมียางด้านนอกขายแล้วแต่ผมก็ใส่ไปหลายปีแล้ว นะครับท่านไหนที่เข้าอู่แล้วจะโดนเขายกเพลานะครับแค่ยางกันฝุ่นเพลาขับขาด นะครับก็มาหาผมได้นะเดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับหลักพันครับ นะหลักพันครับ นะลูกมันไม่กี่ตังค์ครับแล้วค่าแรงนิดหน่อย เราสามารถจบงานให้ท่านได้เลยฮะทั้งสองข้างแล้วหลักพันทั้งนั้น ครับนะไม่งั้นก็ต้องโดนยกเส้นนะอย่างของเทียบเนี่ย ถ้าของเฟอะไรพวกนี้ก็มีเส้นละเกือบสามหมื่นเข้าไปแล้ว สองหมื่นห้าสองเส้นก็ห้าหมื่นเข้าไปแล้วครับใช้เงินเยอะนะครับนะต้องรู้แหล่งนะฮะเราก็รู้ปัญหาอาการพวงมาลัยสั่นรุ่นนี้ชอบมีนะฮะแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ก็มีอีกหลายอย่างเหมือนกันนะผมคร่าวๆให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการ ตรวจสอบนะรถที่เข้ามานะครับวันนี้สองคันนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันไปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับว่าไงครับเจ๊กุ๊กมีอะไรครับ
อ่าจะให้เปิดนี่หน่อยผมไม่ออก
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับถ่ายคลิปอยู่มีอะไรบ้าง
เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีมือไม่ว่าง
เดี๋ยวถือให้ถือให้ถือให้
อ่ะถือให้อ่ะมีอะไรบ้าง อ่าอ่ามีอะไรบ้าง อ่ะเปิดได้แล้ว มีอะไรบ้างครับถ่ายหน้าหน่อยดิ มีอะไรไหมเนี่ยอ่ะ
ไม่มี
มีอะไรไม่มีเหรอ ไม่มี <laughs> เดินมาให้เปิดแล้วไปแล้วครับเจ๊กุ๊กอ่ะโอเค ตามนั้นแหละฮะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับนี่กุญแจรถเจ้าของนะ ก็ เจอใหม่คลิปหน้านะครับเป็นความรู้ดีๆนะผมสอดแทรกให้วันละอย่างสองอย่างนะครับ นะท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่หรือเครื่องยนต์ตัวนี้หกห้าหนึ่งก็ได้เป็นประโยชน์ไป นะครับส่วนหัวฉีดนะครับนะผมผมอ่าไล่ยาวนิดนึงก่อน ไหนๆก็มีรถมาให้เป็นตัวอย่างแล้วนะหัวฉีดนะครับ ถ้าเสียหัวนึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะสี่หัวในแสนประมาณแสนนิดๆนะรวมค่าแรงรวมอะไรแล้วมีแสนสามแสนสี่นะครับ นะถ้าเกิดมันเสื่อมนะครับเวลาหัวฉีดเสียมันจะไม่เสียพร้อมกันสี่หัวนะครับ มันจะพังทีละหัว เพราะนั้น หัวฉีดของเครื่องยนต์ตัวนี้ตามสถิติผมนะครับ หัวนึงอยู่ได้เกือบห้าแสนโลนะ นะเกือบห้าแสนกิโลนะครับ นะระวังว่าท่านเข้าอู่ไปแล้ว นะหัวฉีดมันเครื่องเดินไม่เรียบรถวิ่งอืดเขาบอกต้องเปลี่ยนหัวฉีดเลยบางทีปลายหัวฉีดมันอาจจะตันเฉย เราสามารถล้างปลายหัวฉีดได้ นะแล้วก็ reset ระบบได้ตรวจสอบได้นะครับ ก็เสียไม่กี่ตังค์ครับ หลักพันเช่นเดียวกัน นะเป็นความรู้นะครับ นะไม่ใช่ว่าเสียตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วเครื่องเข้า safe mode รถเหยียบไม่ออกไปโดนยกทั้งสี่ต้นเลยนะแสนกว่าบาทเลย ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าหัวฉีดหัวหนึ่งเนี่ยใช้ได้เกือบสามแสนสี่แสนโลเลยนะครับ ในกรณีรถที่เติมพรีเมียม นะส่วนท่านไหนที่เติม บี เจ็ด ก็ไม่เป็นไรครับมันมีตัวกรองอยู่แล้วครับ นะถ้าเติม บี เจ็ด ก็เปลี่ยนกรองเนี่ยฮะกรองดีเซลทุกๆหกหมื่นกิโลครับก็จบ แต่ถ้าเติมพรีเมียมก็ไปแล้วแสนโลก็เปลี่ยนครับ แสนโลเปลี่ยนลูกหนึ่งนะเป็นวิธีการนะครับ นะเพราะฉะนั้นมีข้อมูลเยอะแยะนะครับสำหรับหกห้าหนึ่งส่วนออยเครื่องออยเกียร์รุ่นนี้ นะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ จากป้ายแดงมานะครับให้รีบเปลี่ยน นะครับหรือเลย หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลไปแล้วมีความเสี่ยงในทุกกิโล เพราะนั้นบางคันเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเนี่ยยังไม่แตกนะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องรอให้อ่าน้ำเข้าเครื่องหรือไม่ก็น้ำเข้าเกียร์ก่อน จะเสียเงินหลายแสนนะครับเพราะนั้นเราต้อง ชิงเปลี่ยนก่อนเพื่อป้องกันนะความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ท่านไหนที่ไม่รู้ประวัติควรให้ช่างนับหนึ่ง ในกรณีซื้อรถมือสองมานะครับ ใน จี แอล ซี นะครับหรือรหัสเครื่องนี้ครับ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง เครื่องตัวนี้จะอยู่ในรถหลายรุ่นมาก ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง จี แอล ซี นะครับซึ่งอยู่ในหลายรุ่นมากๆนะถ้าเป็นรหัสตัวนี้นะครับ ถ้าไม่รู้ประวัติรีบเปลี่ยนออยเครื่องออยเกียร์ก่อนเลยอันดับแรกแต่ถ้ารู้ประวัติอย่างคันนี้ครับป้ายแดงเข้ามาแสนโลแล้ว เดี๋ยวประมาณสักแสนสามผมก็จะนัดเขาเข้ามาเปลี่ยนออยเครื่องออยเกียร์นะครับ นะจะได้อ่าจบปัญหาไป นะไม่ต้องมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะนะตอนนี้ก็ได้ประโยชน์ไปหลายข้อแล้วสำหรับสาธารณะเป็นข้อมูลเชิงลึกทั้งนั้น นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างปื๊ดครับสวัสดีครับ